ก็สวัสดีครับ ตอนนี้ ชุดโซลาร์เซลล์ชุดนอนนาที่ผมได้ประกอบนั้นเสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ตอนนี้ผม run ใช้งานอยู่นะครับ run ใช้งานอยู่ก็จะมีพัดลม ก็หลอดไฟสองหลอดนะครับ พัดลมตัวนี้นะ ก็คือ พัดลมหลอดไฟนะครับ จะใช้เป็น สิบสอง โวลต์นะครับ ซึ่งผ่านสวิตช์ตัวนี้นะครับ ชุดนี้ ตอนนี้ผมต่อไว้มี หนึ่ง สอง สาม นะครับ หนึ่ง สอง จะเป็นหลอดไฟนะครับ แล้วก็ สาม เป็นพัดลม อันนี้ เปิดสวิตช์หนึ่งก็จะเป็นนู่นนะครับ หลอดไฟติด อันนี้สวิตช์สองนะครับ ส่วนสวิตช์สาม พัดลมติดแล้วนะครับ ซึ่งการที่ผมต่อมันก็จะมีรูปแบบแบบนี้นะครับ ซึ่งไม่ยุ่งยาก ชุดนี้จะเป็น ไฟ ดี ซี นะครับ ซึ่งผ่านสวิตช์มาทั้งหมดนะครับ ส่วน เทอร์บินอลชุดนี้จะเป็นไฟ ดี ซี เลยนะครับ ซึ่งไม่ผ่านสวิตช์ ชุดนี้ก็จะผ่านสวิตช์ชุดนี้นะครับ จำ จำจากชุดนี้มาใส่ชุดนี้ หรือว่าเราจะใช้ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกเรา ซึ่ง ที่ผมทำแจ็ค อาร์ ซี เอ เพราะว่ามันสะดวกนะครับ ผมมองว่ามันสะดวก ตอนนี้ก็แบตก็กำลังชาร์จ แผงโซลาร์เซลล์นะครับกำลังชาร์จแบตอยู่นะครับ เพราะจะเป็นรูปกระพริบแบบนี้ สถานะก็คือแบตยังไม่เต็มนะครับ แบตผมใช้เป็น แบตเก่านะครับ สี่สิบห้า แอมป์ ส่วนแผงนะครับ แผง แผงตัวนี้เป็นแผงโมโนนะครับ ห้าสิบ วัตต์ ซึ่งก็ มองว่าใช้งานไปก่อนครับ เมื่อ เรามี เงินเพิ่มนะครับ เราค่อยเพิ่มจำนวนแผงขึ้นมาอีก อาจจะ เพิ่มอีก ห้าสิบ วัตต์ แล้วก็ต่อขนานกันนะครับ เพื่อที่จะได้ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ แต่ว่าเป็นการเพิ่มกระแส ผลิตกระแสให้ได้เยอะขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ไฟ เอ ซี ให้ดูนะครับ ใช้ไฟ เอ ซี ก็ยกตรงนี้ แล้วก็เปิดสวิตช์ที่อินเวอร์เตอร์นะครับ เดี๋ยวจะลองใช้กับ สว่าน สว่านตัวนี้ อยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ เห็นไหมครับใช้งานได้ แต่ลองดูที่ charger นะครับ กินไฟใช่เรื่องเลยนะครับ เห็นไหมเขาดึงแบตลงนะครับ มันก็จะบ่งบอกว่า การใช้ไฟ เอ ซี นั้นจะสิ้นเปลืองพลังงานเยอะนะครับ กว่าการใช้ไฟ ดี ซี นะครับ ก็ ก็คือว่าถ้าไม่จำเป็นก็ หลีกเลี่ยงนะครับ แต่ถ้าเราอยาก ได้ไฟที่เพียงพอนะครับ เราก็จะต้องเพิ่ม แผงนะครับ ชุดผลิตไฟก็คือแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เพิ่มขึ้นมาแล้วก็ ชุดเก็บไฟก็คือแบตเตอรี่นะครับ ก็ต้องเพิ่มขึ้นมาอีก สำหรับผมผมก็จะใช้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ซึ่ง เอาไงดี งบประมาณนะครับ งบ งบประมาณ ที่ผมทำชุดนี้นะครับ อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ด บาทนะครับ ก็จะมี แผงโซลาร์เซลล์นะครับ แผง แปดร้อย กว่าบาท อินเวอร์เตอร์ เก้าร้อย charger สามสิบ แอมป์ สองร้อยห้าสิบ แล้วก็เบรกเกอร์ สามตัว หนึ่งร้อยสิบเจ็ด บาท แล้วก็จะเป็นพวก terminal นะครับ สองตัว สามสิบแปด บาท แล้วก็แจ็ค เอ็ม ซี โฟร์ สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับ ก็จะหางปลา สี่สิบเก้า บาท แล้วก็จะมีพัดลม สิบสอง โวลต์นะครับ แปด นิ้ว สองร้อยเก้า บาท แล้วก็หลอดไฟ สิบสอง โวลต์ สิบสอง วัตต์ สอง หลอดนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง บาท ซึ่งก็จะอยู่ในงบประมาณขนาดนี้นะครับ แต่ถ้าเรามีตัวใดตัวหนึ่ง หรือเราไม่เอาตัวใดตัวหนึ่ง งบประมาณก็จะลดลงไปนะครับ ซึ่งชุดนี้ สามารถเพิ่ม แผงแล้วก็แบตขึ้นไปได้อีกนะครับ ตามทรัพย์ของเราที่เรามีนะครับ ก็นำมาฝากกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่คิดจะทำนะครับ ก็ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ ศึกษาหาความรู้แล้วก็ค่อยๆทำไปนะครับ จะประหยัด งบประมาณเราได้มากเลยนะครับ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ